ภาพรวมการลงทุนในตลาดทองคำกันนะคะ กับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะ สวัสดีคุณวรุตค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์สุดาทิพย์สวัสดีครับคุณนงวดีครับ
ค่ะรู้สึกว่าวันนี้ทองคำก็สามารถที่จะ ปรับบวกขึ้นมาได้เกือบ10 เหรียญเลยนะคะ ในขณะที่กำลังรอการประชุมประจำปีของเฟดด้วยนะคะ คุณวรุตมองทิศทางช่วงนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรายังมองนะครับว่าในระยะสั้นๆเลยครับราคาเนี่ยอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบครับเพื่อรอความชัดเจนจากการแถลงการของคุณเจอโรม พาวเวลที่แจ็คสันโฮนะครับต่อแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในอนาคตของเฟดว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราดูกันเป็นรายสัปดาห์เลยนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองลงมา55เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็สัปดาห์นี้ทอง rebound หรือฟื้นตัวขึ้นหลังจากลงจากสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยบวกได้ประมาณ10เหรียญนะครับ
ค่ะ
ก็สะท้อนให้เห็นว่าราคาเนี่ย มีลักษณะของการอ่อนตัวลงมาเพื่อรับผลในส่วนของการประชุมไปแล้วในระดับหนึ่งแล้วก็มีแรงซื้อ เป็นแรงช้อนซื้อเก็งกำไรให้ราคา rebound หรือมีการฟื้นตัวกลับนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย นักลงทุนยังคาดการณ์นะครับว่าคุณโจโรม พาวเวลเองอาจจะยังไม่ได้มีการส่งสัญญาณในลักษณะของการฟันธงหรือการชี้เฉพาะว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับใดนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น 50 หรือ 75 basis point เพราะว่าอาจจะต้องรอดูในส่วนของการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจ ในระยะถัดๆไปแล้วก็การประชุมของเฟดที่จะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยที่จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 20 และก็ 21 กันยายนนะครับ
ค่ะ
กระแสการคาดการณ์ดังกล่าวก็ดูเหมือนว่าจะทำให้นักลงทุนคลายความวิตกกังวลแล้วก็เข้ามาซื้อหรือเข้ามาถือครองทองคำเข้ามาบ้างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวมีความชัดเจนมากขึ้นครับเมื่อประธานเฟดสาขาเริ่มมีการแสดงถึงท่าทีต่อความไม่แน่ใจว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนเนี่ยควรจะขึ้นในระดับ 50 หรือ 75 basis point ดีนะครับเราจะเห็นว่าประธานเฟดแคนซัสซิตี้แล้วก็ในส่วนของตัว ประธานเฟดแอตแลนตานะครับมีการออกมาแสดงถึงท่าทีลังเล หรือท่าทีในการสนับสนุนให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยทั้งสองท่านเนี่ยให้มุมมองในลักษณะเดียวกันก็คือ ยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ 50 หรือ 75 basis point ดีนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนมองว่าคุณโจโรม พาวเวลก็อาจจะมีแรงกดดันน้อยลงที่จะต้องส่งสัญญาณชัดเจนนะครับว่าจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับใด แต่อย่างไรก็ตามนะครับข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณแข็งแกร่งหรือว่ามีทิศทางสดใส ค่อนข้างชัดเจนยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงสนับสนุนให้เฟดยังสามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับเราจะเห็นเมื่อวานนี้เนี่ยมีการเปิดเผยตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์นะครับก็ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้การเปิดเผยจากกระทรวงพาณิชย์ในส่วนของตัวเลขประมาณการครั้งที่2ของตัว GDP ก็มีสัญญาณของการหดตัวลดลงจากการประมาณการครั้งแรกหรือการประมาณการในครั้งก่อนหน้านะครับก็สะท้อนให้เห็นว่า GDP ในฝั่งสหรัฐก็ไม่ได้แย่มากตัวเลขการจ้างงานก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ท่าที หรือแนวโน้มของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีการออกมาในระดับที่แข็งแกร่ง
อืม
พอที่จะให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยได้ในระดับ 75 basis point เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนในฝั่งทองคำเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการไล่ซื้อหรือการสะสมทองคำเพิ่ม
ค่ะ
ก่อนที่จะทราบผลการประชุม หรือถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวลที่แจ็คสันโฮลครับ
ค่ะนะคะ
อือฮึ
ถ้าดูเรื่องของกลยุทธ์บ้างล่ะคะช่วงนี้คุณวรุจาแนะนำอย่างไรคะกับระดับราคาในเส้นนี้ค่ะ ค่ะ
เรามองนะครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแล้วในระดับหนึ่งแล้วก็ราคาก็ใกล้กับโซนแนวรับที่เป็นในส่วนของกรอบ channel ของทิศทาง sideway up ของระยะกลางด้วยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าผลการประชุมไม่ได้ชัดเจนว่าเฟดเองจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ 75 basis point นะครับ
ค่ะ
เรามองว่าทองอาจจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงไม่เยอะนะครับดังนั้นเนี่ย ให้ดูแนวรับในโซน 1,742 1,721 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่หลุดยังสามารถเข้าซื้อทองคำเพื่อหวังทำกำไรจากการเด้งขึ้นหรือการปรับตัวขึ้นในช่วงสั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ในส่วนของราคาเงินบาทจะอยู่ที่ระดับ 29,550 29,200 บาทต่อบาททองคำนะครับ
ค่ะ
เป็นส่วนในส่วนของการพิจารณาเข้าซื้อแต่ว่าถ้าหลุด 1,721 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจจะตัดขาดทุนหรือ stop loss เพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยง
ค่ะ
สำหรับนักลงทุนระยะสั้นอยากจะหาจุดขายทำกำไรจะแบ่งขายทำกำไรนะครับเมื่อราคาปรับตัวขึ้นให้ดูต้านบริเวณ
ค่ะ
1,771 1,787 หรือคิดเป็นราคาเงินบาทก็ประมาณ 30,050 บาทถึงระดับ 30,350 บาทต่อบาททองคำ
ค่ะ
ถ้าทองไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นไปใกล้ๆโซนดังกล่าวก็อาจจะแบ่งขายทำกำไรเพื่อเล่นรอบสามารถทำได้เหมือนกันครับ
อืม
อือหือค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ